ครับสวัสดี everybody เอฟ ซี AOVER Channel ครับ วันนี้ AOVER Channel มีเมนูพิเศษพิสดารมาให้ดูอีกแล้วครับ คุณผู้ชมดูนี่ คุณผู้ชมรู้จักไหมมันคือตัวอะไร นี่ ดูครับ มันคือแมงกอกครับ นะครับ แมงกอก หรืออีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือ แมงมาลีนะครับ แมงมาลีนะครับ แมงมาลีอ่าแมลงปีกแข็งพวกไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไอ้แมงกอกเนี่ยนะ มันคือด้วงอ้อยนั่นเองนะครับ มันจะอยู่ตามอ้อยตามอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้วิธีทำกินยังไง เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันนะครับ อันนี้คือตัวที่ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้แกะ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้โอแกะเตรียมไว้แล้วนะ ไข่เต็มท้องทุกทุกตัวเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ ไข่เต็มท้องทุกตัวเลย
Wow!
นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกัน หลังจากทอดแล้วหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทอดแล้วมันจะเป็นยังไง น้ำมันพอประมาณ เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดแป๊บเดียว เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้น้ำมันเราก็ร้อนได้ที่นะครับ เดี๋ยวเราเอาวัตถุดิบเราลงไปเลยนะครับ แมงกอกนะครับ ลุย นี่ครับ ก็ทอดไปนะครับ ทอดไปอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ เมนูนี้เนี่ยผมก็ไม่ไม่เคยกินอีกเช่นเดิมนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของช่องนะครับ ก็คือไอสิ่งที่เขาคิดว่ากินไม่ได้ แต่เราคิดว่ากินได้ก็ลองจะมาทำให้ดูนะครับ ว่ามันกินได้นะ จริงๆเมนูเมนูพวกนี้นะครับ มันก็อ่าตามชนบทนะครับ ถึงจะได้กินนะ ในเมืองคงไม่มีโอกาสได้กินนะครับ แป๊บนึงนะครับ เอ๊ะเหมือนถ่านมันจะไม่ร้อน ครับเราทอดไปเรื่อยๆ คือวันนี้โอลองมาทำให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งเราไม่เคยทานก็ลองสักสักสักนิดนึงนะ มันยังเหลือวัตถุดิบเราอีกเยอะเลยนะครับยังเหลือวัตถุดิบเราอีกเยอะเลย ถ้าเกิดอร่อยยังไงเดี๋ยว เอฟ ซี ท่านไหน อยากลองชิมใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าอยากอยากทาน เดี๋ยว จะจัดแบ่งให้นะครับ นี่เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะฮะทอดให้มัน สุก พอเหลืองๆ หลังจากทอดเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าหน้าตามเป็นไง นะครับ สักครู่เดียว นี่นะครับก็ แมงกอกเราเริ่มสุกแล้วนะครับ ก็น่าจะสุกแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเรา ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ มาเข้าให้ กลิ่นเหมือนแมลงทอดปกตินะครับถ้าใครเคยกินแมลงทอดอะนะ ใครเคยกินแมลงทอดก็ กินเดียวกันเลยครับ เอาละ เราก็ได้วัตถุดิบหลักแล้วนะครับ นี่นะฮะหน้าตาเป็นนี้ เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูกัน นะครับว่ารสชาติเป็นยังไง สักครู่เดียวครับ กับสวัสดี everybody เอฟ ซี AOVER Channel อีกครั้งนะครับอย่างเป็นทางการนะครับเราได้มาแล้วกับวัตถุดิบที่เรานำเสนอไปเมื่อตอนช่วงต้นคลิปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะ ขั้นแรกเลยครับนี่ครับ เราต้องโรยนี่ครับ ผงวิเศษ นะครับ ตามด้วย พริกไทย นะครับก็คือกินเหมือนแมลงทอดปกติเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องมีพี่ตองพิธีรีตองอะไรเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับคุณผู้ชมดู นี่คือตัวที่โอยังไม่ได้แกะ เห็นไหม เห็นไหม หน้าตาเป็นเงี้ย ตัวใหญ่นะคุณผู้ชมดู ใหญ่มากอะ ดูมือผมดิ ดูมือโอดิเนี่ยมันอยู่บนมือโอเนี่ย เห็นไหมครับ ทีนี้ไอตัวที่โอแกะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน มันมีอะไรอยู่ข้างใน นะครับ ก็คลุกๆหน่อยแล้วกันนะ มือกันไปเลยครับมือกันไปเลย ดูครับ เฮ้ยลื่นลื่น มันมีอะไรอยู่ข้างใน อ๋อคุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไข่มันครับคุณผู้ชม อืมกรึบกรึบ มันหวาน นี่ครับ ลักษณะไข่มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับเห็นชัดไหมครับ มันจะ เนี่ยมันกรึบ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 เลย อืม อร่อยคุณผู้ชม ถึงว่า กิโลละหลายตังค์นะครับเนี่ย กิโลเป็นพันครับ วันนี้ที่โอได้มาเนี่ย ได้มาแค่ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลแล้วก็ตกแปดร้อยแล้วนะ คุณผู้ชมดูดิไข่ไข่เต็มท้องเลยอะทุกตัวเลยอะ อร่อยครับ อืมอร่อย เป็นอีกโทษครับเป็นอีกหนึ่งเมนูพิสดารนะ ที่มันสามารถกินได้จริงๆนะครับ ไข่เยอะมาก ดูครับ มีแต่ไข่ครับ ดูดิครับ อร่อยครับคุณผู้ชมกินได้ครับเมนูนี้กินได้ครับ กินเพลินๆ เราขอไม่อยากขออนุญาตไม่กินหัวนะ ขออนุญาตไม่กินหัวมัน ขออนุญาตกินแค่ไข่มัน อร่อยจริงคุณผู้ชม ไข่ทั้งนั้นเลย อืม มันเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคุณผู้ชมที่ หากินยาก นะครับหากินยาก จะตามช่วงฤดูกาลหรือเปล่านั้นโอไม่รู้หรอกนะครับ แต่อร่อยครับ อาจจะ พริกแพงนะ พริกแพงในที่นี้ก็คือ อาจจะเอาไปตำเป็นน้ำพริก ก็ได้ นะครับโอคิดว่ามันก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน หรือ จะคั่วกิน ทอดกิน เคี้ยวมันเพลินๆอร่อยครับ เป็นอีกหนึ่งเมนู จัดว่าอร่อย เยี่ยม นะครับ เดี๋ยว ก็จะให้ทีมงานกินต่อนะครับ ก็มาทำทำให้ดูนะครับว่าอีกเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่สามารถทานได้ โดยไม่เป็นอันตรายนะครับมันก็คือเป็นแมลงชนิดหนึ่งแหละนะครับ ที่ อาจจะไม่มีทุกภาคนะครับ อาจจะมีแค่บางภาค สามารถกินได้ครับ confirm อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ AOVER Channel เป็นกำลังใจให้ AOVER Channel มีคลิป อ่าดีๆ มาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ AOVER Channel ลาไปก่อน คลิปหน้ามีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ